โอเค พี่ปูดูรายการบินด้วยนะเดี๋ยวตั้งไป
ไม่ได้หน่อย
จะตั้งจับจบ เดี๋ยวพี่ปูอยู่นะ
ไงพี่ชายสวัสดีครับโอ้ยแจ๋วแจ๋ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อินฟูเต็มเลยนะครับดูครับอินฟูนะ แต่ละคนนี่เป็น influ นะ
บอกว่าไม่อยาก
อินฟูทั้งนั้น
เดี๋ยวผีออก ตอนนี้นะครับเอาแล้วครับ F16 1-5 จากที่เป็นเขา11เดี๋ยวดูลายลวดลายการบินนะครับตอนนี้
ตอนนี้ที่คลอง11นะครับจะทำการ take off นะครับ
ใช่ครับผมขอแบบ
เนื่องจากว่าวันนี้มีโชว์พิเศษ
ใช่ขอแบบปล่อยสโมก
ส่งข้อความบอกเดี๋ยวนอนแป๊บ
วันนี้สภาพอากาศดีมากเลยครับ
อยากไม่เล่นไม่มีทางแข่ง
แต่ร้อนหน่อย
ผมบอกเลยนะใครไม่เคยเห็นพี่ทศบินเนี่ย
โอ้โห สวยครับ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้เลยนะครับแล้วก็ไปแชร์นะครับ กลุ่มฝูงบินต่ำลพบุรีนะครับ
ครับไม่ต้องแท็กเขมรนะครับไม่ต้องแท็กนะครับเดี๋ยวเขาตกใจ
โอ้โห สวยเลยนะ น้องนิดนึงครับแต่ใจก็สู้นะครับ
นิดเหรอวะ
ครับ พี่ๆอินฟูทุกท่านนะครับขอให้อยู่ ตรงหลังนักบินนะครับ
นี่เดี๋ยวกูถ่ายรูปอินโฟ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว สวยครับสวย
ที่บินกันมา อยู่กันเกือบ9 ปี
แนวทางนี้นะครับเราจะบินได้ยาวๆเลยนะครับฝั่งอันนี้กว้างประมาณ10
ใช่ เจ็บมาก
กว่าตัวนะครับ
ทุกคนที่น่าจะเก็บในนั้นแจกอ่ะ
ถึงแล้วถึงแล้วอะไรครับ
นี่อินฟูเยอะชิบหายวันเนี้ย
อินฟูเยอะครับวันนี้ครับ
โอ้โห สวยงามตามท้องเรื่อง
ไอ้แบงค์ดูอินฟูคนหัวแถวนี่ดูเขายืนอ่ะ
อันนั้นเขาต้องแอบเก็บภาพแบบรายละเอียดนิดนึงครับอาจารย์ศักดา วันนี้อาจารย์ศักดาบอกว่าจะมีของรางวัลให้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นรายการอะไรรายการพิเศษ เรายังไม่บอกแต่ที่แน่ๆนะครับ มีของชำร่วย2 รางวัลจากร้านพี่ปูนนะครับน้ำยาล้างรถนะครับผลิตภัณฑ์ล้างรถอะไรไว้อะไรนี่สักอย่างนึงครับผมจำไม่ได้
ว้าววอชครับ
ว้าววอ
ล้างทันที
ล้างทันที
ใช่ครับผม เครื่องบินที่ว่าไม่สะอาดครับใช้น้ำยาตอนนี้บอกได้เลยครับบินเร็วแน่นอนนะครับสถานพื้น
อ้าวใครที่รักสงบนะครับ เดินไปบอกเขาหน่อยนะครับ ว่าให้คิดใหม่นะครับ บินก็ไม่บินยืนถ่ายรูปอยู่นั่นแหละ
โอ้ยแดด เขาหาแดด
อายอะไรก็ไม่รู้นะขาเนี่ย เดี๋ยวให้เอาร่มมาบิน เอาละครับ low pass สวยๆยาวๆครับ
โลพาร์ทครับมาครับโลพาร์ท
เป็นไงเป็นไง
สวยงามเอ้ยเอาละครับ เช็คแต่ว่าวอร์ม ยังไม่ยาวพอ อยากแบบว่าขอรวบแบบเยอะ สวยงามครับ
นี่
มาครับไฮอัลฟาครับ
พี่โต๊ะก็บอกว่าพวกมึงอะเชียร์กูจังเลย
เขาไม่อยากเจอพวกเราแล้วจริงๆนักอะไร
ครับไฮอัลฟาครับไฮอัลฟา
เดี๋ยวรออีกคนหนึ่งลำไม่ใช่หมื่นสองหมื่นนะเนี่ยรถเก๋ง รถเก๋งดิ รถเก๋งเลยเนี่ย
มาครับ
เอาละครับเตรียมกล้องเตรียมวิดีโอให้พร้อมนะครับ มาแล้วครับ
พร้อมแล้ว
ผมว่ามันยังสูงไปนะ เอาแล้ว
สวยครับสวยงาม
สวยงาม
ฮอปเลยฮอปเลย
บินนิ่งๆ
ฮอปเลยเขาช้าด้วย
สวยงามครับ
ลำนี้ช้ามาก
เฮ้ยมาแล้วว่ะเด็กรองเท้าไปว่ะ ว้าวมาแล้วครับ
อากาศดีเนาะแต่แดดร้อน
ดีนะเราจัดนั่นนะถ้าไม่จัดนั่นเรา
ใช่ บินยากเลย
มันยากเลยล่ะ
มันตะเลยไปนู่นเยอะ
เคยเห็นป่ะอ้าวผมหัวเทียนขาดไปแล้วเช้าเนี่ย เอาละครับตอนนี้ก็
เปิด speed brake ด้วยครับ
เริ่ม ลองดูนะครับ
พร้อมกับทำท่าไฮอัลฟา
รายการบิน ของสนามบินโคกตูมนะครับ อันนี้ก็เป็น ครั้งที่หนึ่งนะครับ meeting โคกตูมครั้งที่หนึ่ง
โอ้โห
ลพบุรี ผมชื่อจริงๆนะครับโคกตูม
5 นาทีแล้ว
เรามาดูกันวันนี้ใครจะผู้โชคดีรายแรก
อะไรของมึงเนี่ย
speed pass
ดู
โอ้ เป็นไงเป็นไง
ผมอยากเห็นพี่เจบินแบบนี้บ้างนะ
นี่เดี๋ยวจบงานนี่ขอดูยอดไลค์ด้วยนะ
<laughs>
ไอเจบอกว่าถ้ายอดถึง2 ล้านนี่มันบินตกโชว์นะ
นี่
อะไรนะเจอะไรนะ
สวยงามโอ้ยชูดสูงครับ
อยู่ยันงานจบนะวันนี้มีเฮใครอยู่งานจบนะครับคืนนี้
โอ้โห
พี่ๆจะได้เห็นปลาโลมาขึ้นบกแน่นอนครับผมบอกเลยว่าช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไปบอกกันเลยครับยอดวิวสูงแน่นอนกูกลับแล้ว
ว้าวว้า
เดี๋ยวดูดิพี่
ว
ปลาโลมาขึ้นบก
แล้วครับ
เตรียมลงนะฮะ
ไอ้จับภาพพี่ทศลง
ใจเย็นนะครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น พี่
ครับมาครับ
โบกเขาโอเคเส้นไปเส้นไป
ครับ
landing
ลง landing สวยงาม
สวัสดีนะโอ้โหสวยครับ ขอเสียง
โอ้ยาสั้น
โอ้โห สุดยอด
สวยงาม
นะครับของพี่ทศกับทาง11นะครับไม่ทำให้เสียชื่อเขา11จริงๆ
อ่ะหันทางนี้หน่อยหันทางนี้หน่อยหันทางนี้หน่อย หันทางนี้หน่อยหันทางนี้หน่อย เขาหิวน้ำเขาหิวน้ำ
เอาละครับตอนนี้ก็